เว้ย วันนี้บรรยากาศร้อนเว้ย แดดมันทั้งจ่าตาเหลือเกินวันนี้ ว้าว แดดมันร้อนเหลือเกิน โอ้ยร้อน ดูท้องฟ้าหน่อยสิ เป็นทำไมมันร้อนอ่ะ โอ้โห ทำไมว่ามันร้อน มันมีคำว่าคอวยอนี่เอง แปลว่าร้อนใช่ไหม ยอกยอกคอวยอก็แปลว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมทุกคน ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย ผมไม่ได้ทำนะเว้ย ไม่ได้ทำเลย ไม่มีพิรุธไม่ได้ทำไม่มีพิรุธไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ หยอกนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคน ทำ mod ด้วยตัวเองนะครับผมดูดิครับผม mod ดูจากทรงแล้วอะ ทำเหี้ยอะไรของผมเนี่ย โอเคครับเราไปเจอกันนอกจอนะครับผมเราไปเจอกันนอกจอนะครับทุกคน
2 hours later.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนทำ mod ท้องฟ้านะครับ วิธีการทำมันไม่ได้ยากหรอกครับผม มีแค่นี้จริงๆครับ3ไฟล์นี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ส่วน OpenIV ให้คุณไปโหลดมาเองนะครับ ลงเองมันไม่ได้ยากหรอก YouTube มีสอนเยอะแยะมากมาย แล้วก็ส่วนอันนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ถ้าคุณแตกไฟล์มันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะได้ไฟล์นี้มา แล้วให้คุณเข้าไปที่ OpenIV Windows รอก่อนนะครับ รอก่อน รอก่อน โอเค อย่าลืม Edit Mode นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปที่ mod นะครับ mod ตรงนี้นะ mod โอเค แล้วก็ลากอันนี้มาใส่เลยนะครับ โอเค แล้วก็คลิกเข้าไปไฟล์มันเลย โอเคครับ แล้วก็ไปที่นี้ครับ แพลตฟอร์ม แล้วก็ texture นะครับ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมครับ มันเขียนว่า Sky Dome ครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย โอเค เห็นด้านซ้ายสุดไหมครับ ให้คุณติ๊กอันล่างสุดเลยนะครับ โอเค มันก็จะเขียนคำว่า QU ครับ QU แปลว่าคุณน่ารักนะครับ แล้วก็กด export โอเค ให้เปลี่ยน อย่าเพิ่งกด save นะครับ ให้เปลี่ยนไฟล์นี้เป็น ให้เป็น save อันนี้ก่อน ให้ save เป็น PNG นะครับ save as ใช้นะครับ ให้เป็น PNG ก่อน ส่วนผมจะไว้ desktop เลยก็แล้วกัน กด save โอเค แล้วก็ให้คุณเข้าไป Photoshop นะครับ เดี๋ยวตัด โอเคครับ เราอยู่ใน Photoshop แล้วให้คุณกด Open นะครับ แล้วก็ไปที่ Desktop ที่เราเอาไว้เมื่อกี้ แล้วก็กด อันนี้นะครับ Sky Dome ขึ้นมา โอเค มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรมันนะครับ ให้คุณเพิ่ม layer มา1 layer นะครับ กดตรงนี้ โอเค แล้วก็เอาไว้ด้านบนนะครับ โอเค แล้วให้เราลากสี layer ให้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ โอเค สีดำ ให้คุณกดตรงนี้1ครั้ง แล้วก็ ให้ลบนะครับ ลบจน QU ครับ ผมลบเลยก็แล้วกัน โอเคผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้คุณกด ว่าแต่คุณว่าคุณจะออกแบบไหนก็แล้วแต่คุณแต่ผมจะเป็นแบบนี้ดีกว่า เฮ้ยแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนลบก่อนลบก่อนลบก่อน เอาแบบที่ผมชอบก็แล้วกัน ผมชอบเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่คำหยาบนะครับมันแปลว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ <laughs> มันคือคำที่แบบว่าคำที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยกูทำอะไรวะ คำนี้แหละผมชอบมันมากครับผมจะเอาคำนี้แหละจริงๆไม่ได้โกหกโอเค ให้เราเรียกฟอนต์ตามใจชอบเลยนะครับโอเคครับ ประมาณนี้แหละ ขั้นตอนนี้แล้วก็ให้คุณเซฟเลยนะครับกดเซฟเลยนะครับ save as โอเค เฮ้ย save as เข้ามาตรงนี้นะครับ edit แล้วก็ ไปคำว่า save as นะครับ save as แล้วก็นี่ครับ save as แล้วก็ ถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับมันไม่มีไฟล์ png ให้คุณกดตรงนี้นะครับ save เอา <laughs> save แล้วก็ copy นะครับโอเคให้คุณกดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เห็นไหมครับมันจะขึ้นว่า png คุณให้คุณกด png เลยนะครับ โอเคแล้วให้คุณเอ้ยไม่ใช่ดิเป็น desktop ก่อนdesktop ให้คุณกด save เลยนะครับ กดโอเค โอเคครับเสร็จแล้วครับให้คุณมาตรงนี้นะครับให้คุณกด repeat โอเค repeat แล้วให้คุณติ๊กตรงนี้เลยนะครับผม โอเคมันจะได้เป็นแบบนี้นะครับให้คุณกด save เลยนะครับ อ่ะโอเคนี่คือได้ไฟล์มาแล้วนะครับ แล้วให้คุณกดตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้แล้วก็ show in window นะครับกดคลิก ขวา show in window ตรงนี้นะครับย้ำนะ show in window โอเคกดไป แล้วให้คุณ copy ตรงนี้นะครับ copy มาเลย copy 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 มันมานะครับ โอเค copy แล้วให้คุณ ไปที่ FiveM ครับ คลิกขวาแล้วก็ไปคำว่า open file location โอเคครับให้ไปที่หอยทากนะครับ แล้วก็ให้คุณกดวางไปเลยนะวางไปเลย โอเคกดวางไปเลย โอเคครับขั้นตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผม
2 hours later.
ต้องเสร็จแล้วทุกคนว้าว โอเคครับผมลงเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนคบยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับไม่ใช่ นะครับไม่ใช่อันนั้นนะครับไม่ใช่เลยเป็นคำที่สุภาพมากนะครับผมทุกคน อ่ะ สุภาพสุภาพสุภาพมันคือคำสุภาพสุภาพจริงๆไม่ได้โกหก โอเคครับผม ผมว่ามันสวยนะเว้ยมันก็ไม่ได้ลงยากอะไรขนาดนั้น สวยไหมครับมันอาจจะดูไม่ชัดนิดหน่อยหรือว่าความยาวของมันใหญ่เกินไปวะหรือว่ายังไงวะ ผมว่ามันใหญ่เกินไปแน่นอนมันก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ให้คุณทำเล็กๆก็ได้นะมันดูใหญ่เกินไปอ่ะมันอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยววะ ผมว่ามันเกี่ยววะ มันจะเกี่ยวอยู่ อ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมทุกคน
ไว้เจอกันใหม่ครับ หืนบ้ากามหืนบ้ากามไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ
โอเคครับก่อนที่จะลานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับชื่อช่องผมชื่อว่ามาโลมาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับไว้เจอกันใหม่ครับไว้เจอกันใหม่ครับ